ใครทำแฟ้มครูผู้ช่วยนะครับ ประเมินก็เป็นเอกสารประกอบคำบรรยายนะครับ ประเมินความพร้อมครูผู้ช่วย นะครับ12 ตัวบ่งชี้ครับประเมิน 4 ครั้งใน 2 ปีนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ด้านก็คือด้าน ปฏิบัติตนกับด้านปฏิบัติงานนะครับ ปฏิบัติตน 40 คะแนน ก็จะมีอยู่ 6 หัวข้อย่อย ปฏิบัติงาน 60 คะแนนก็จะมีอยู่ 6 หัวข้อย่อยนะครับ เกณฑ์การประเมินนะครับ ครั้งแรกไม่ต่ำกว่า60%นะครับ ครั้งที่ 2 ก็ไม่ต่ำกว่า60%คะแนนแต่ละด้านนะครับ ด้านปฏิบัติตนไม่ต่ำกว่า 24 คะแนน ปฏิบัติงานไม่ต่ำกว่า 36 คะแนน ครั้งที่ 3 นะครับ ครั้งที่ 4 ก็ไม่ต่ำกว่า70%นะครับ ด้านปฏิบัติตนไม่ต่ำกว่า 28 คะแนน แล้วก็ด้าน ปฏิบัติงานไม่ต่ำกว่า 42 คะแนนนะครับ ด้านปฏิบัติตนคะแนนเต็ม 40 คะแนนนะครับ ปฏิบัติงานคะแนนเต็ม 60 คะแนน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ ครูผู้ช่วยทุกคนต้องทำนะครับ ทีนี้เราดูPowerPoint นะครับ แบบต่างๆ ที่จะมา ทำแบบประเมินความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ ผู้รับการประเมินคือใส่ชื่อสกุลเข้าไป นี่ประวัติส่วนตัว นะครับ ประวัติส่วนตัว ตอนที่ 2 ก็คือ ข้อมูลเกี่ยวกับ การปฏิบัติงาน นะครับ เราสอนแผนกอะไรกลุ่มสาระอะไรนะครับ ผลงานและปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมายนะครับ เราก็ใส่ไปเป็นหัวหน้างานอะไร อยู่ หรือว่าเป็นผู้ช่วยงานอะไรนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่งานอะไร ทีนี้เรามาดูด้านที่ 1 ปฏิบัติตน นะครับ ปฏิบัติตน หัวข้อ วินัยและการรักษาวินัยนะครับ คือ 1.1 การแสดงออกทางอารมณ์กริยาท่าทางและ การพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนนะครับ เราก็ต้อง เขียนอะไรบ้าง นะครับข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์กริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสม กับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่นการพูดจาไพเราะปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์นะครับ ใช้คำพูดนี้เข้าไปในแฟ้มได้นะครับ หลักฐานก็คือพฤติกรรมสอบสัมภาษณ์ครู ผู้บริหารนะครับ ควบคุมดูแลเด็ก เป็นครูที่ปรึกษาเยี่ยมบ้านนะครับ ต่อไป 1.2 ครับ 1.2 ก็วินัยการ ก็อยู่ในหัวข้อวินัยและการรักษาวินัยอยู่นะครับ แบบประเมินก็จะเป็น หัวข้อตามนี้นะครับ หัวข้อตามนี้อยู่ การแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทางและการพูดสื่อสารได้เหมาะสมนะครับ เราจะ บันทึกการปฏิบัติงานยังไงนะครับ ก็คือข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานผู้ปกครองและบุคคลอื่น นะครับ หลักฐานก็คือการสัมภาษณ์ครูผู้บริหารและรูปภาพนะครับ ต่อไป 1.3 การมีเจตคติเชิงบวกกับ ประเทศชาตินะครับ คือข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อการเป็นครู ที่ประกอบ ด้วยคุณงามความดีซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจเช่นความเสียสละมีน้ำใจความเกรงใจความยุติธรรมความเห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่งดงามนะครับความรักและความเมตตาต่อศิษย์เพื่อเป็นกำลังใจ กำลังสำคัญในการขับเคลื่อนระบบการศึกษาให้มีคุณภาพและพัฒนาชาติให้มีความเจริญก้าวหน้า หลักฐานข้อมูลก็สนับสนุน ปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับ ก็คือ เราจะเอารูปไปเลือกตั้งก็ได้หรือ รูปอะไรที่เกี่ยวกับการ สนับสนุนประชาธิปไตยนะครับ ต่อไป 1.4 การปฏิบัติตนตามกฎหมายระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการนะครับ ก็ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนหลักเกณฑ์และวิธี ปฏิบัติราชการโดยเป็นบุคคลที่เคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีมีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจน นะครับ หลักฐานก็คือปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนแล้วก็เอารูปภาพมาใส่ ต่อไป 1.5 นะครับ อันนี้ยังอยู่ข้อ 1 อยู่ครับ แบบประเมินมี 6 แบบประเมินใน 1.5 คือการปฏิบัติตนตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับความเป็นครูข้าราชการครู ก็จะมีข้อความเข้าไป ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎหมายและการกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและ ตนเองและสังคมโดยใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจ เลือกปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจนบรรลุนะครับ เอาตัวนี้นะครับหลักฐานก็คือเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลาของผู้เรียน เราก็ เอาไปตอบในเล่มได้นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่าง 1.6 การปฏิบัติ ตามกฎหมาย ข้าพเจ้ารักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอโดยศึกษาพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 เพื่อเตือนตน มิให้กระทำผิดทางวินัยนะครับ และกฎหมายฉบับทุกฉบับนะครับ หลักฐานก็คือปฏิบัติตามระเบียบนะครับไม่มีการถูกฟ้องร้อง ต่อไปข้อ 2 ก็คือ คุณธรรมจริยธรรมนะครับ แบบประเมิน ที่ 2 ก็คือ คุณธรรมจริยธรรมนะครับ มี6 หัวข้อนะครับ ก็คือการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณธรรมงามดีนะครับก็เอาไปตอบได้ หลักฐานก็คือเข้าวัดปฏิบัติธรรมเอารูปที่เคยเข้าวัดต่อไปนะครับ 2.2 การเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนากิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เราก็เอา คำตอบ ข้าพเจ้าดำรง ตนตามหลักธรรมทางพุทธศาสนาและปฏิบัติตนอย่างนี้นะครับเอาไว้ใส่ 2.3 ก็การเห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจุด จารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชนนะครับ ก็คือเราได้เอากิจกรรมต่างๆของชุมชนนี้มาใส่นะครับ หัวข้อนี้เราต้องไปร่วม กิจกรรมต่างๆของชุมชนนะครับ การเห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนเคารพกิจกรรมที่แสดงถึง จารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาตินะครับ คือการเข้าแถวหน้าเสาธงนี่ก็ถือว่าเป็นการเคารพชาตินะครับ ประเพณีต่างๆตักบาตรในวันสำคัญนะครับโรงเรียนให้ตักบาตรก็ เราก็ ไปตักบาตรกับเขานะครับมีรูป การมีจิตบริการและจิตอาสาสาธารณะนะครับก็คือ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะบริการนะด้วยความ และมีจิตอาสาในการร่วมงานกับชุมชนนะครับคือเรามีงาน ช่วยในโรงเรียนอะไรเราก็ต้องทำนะครับ 2.6 นะครับ การต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งต่อความมั่นคงของชาติหรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมรวมนะครับ ก็คือ ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ เพื่อดำรง ชีพตามสายกลางนะครับ อะไรบ้างที่ต่อต้านการกระทำที่ไม่ดีก็ร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดหรือว่ารณรงค์ต่อต้านอะไรนะครับใน กิจกรรมต่างๆโรงเรียนก็เอามาใส่ได้ครับต่อไปข้อ 3 ด้านจริยธรรมวิชาชีพนะครับ จริยธรรมวิชาชีพนะครับ ก็มีอยู่ 11 ข้อ นะครับตัวนี้ เยอะเลย 11 ข้อ 1 การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามความเหมาะสมของความเป็นครูตามจรรยาบรรณของครูนะครับ ก็คือภาพกิจกรรมการเข้ารับการอบรมการเพิ่มความรู้ นะครับ จรรยาบรรณข้อ 2 ก็การมี วิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจสนใจติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการเศรษฐกิจสังคมการเมือง ของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน ก็คือ มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าโดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงานและการศึกษาต่อโดยมีการติดตามข่าวการเคลื่อนไหวทางการศึกษาในเรื่องความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ นะครับ นี่ก็เราก็เอาหลักฐานมาคือพวก การอบรมความรู้ต่างๆนะครับ ในปัจจุบันเพิ่มความรู้เรา การไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เอาข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีมาเสมอ โดยมีรักและศรัทธาในวิชาชีพครูนะครับ แล้วก็ การสอนนอกตารางก็ได้นะครับ เพื่อพัฒนาผู้เรียน นะครับ การสอนเต็มเวลานะครับ ก็คือ ไม่แสวงหาผลประโยชน์นะครับ การมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการทำงานโดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับ เราก็ต้องมีกิจกรรมการเรียนรู้ การสอนแบบ acting learning นะครับ ก็คือ เด็กได้มีการ acting ตลอดเวลานะครับ เด็กจะได้มีความรู้แล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ 3.5 การให้ความสำคัญต่อ การเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ นี่ก็ เราก็ต้องข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมการอบรมความรู้ที่เกี่ยวกับการศึกษาอยู่เสมอเมื่อเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรมข้าพเจ้าทำการบันทึกและสรุปผลกิจกรรมนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียน ก็คือเข้าร่วมประชุมงานต่างๆที่เราเคยเข้านะครับ เข้าเป็นกรรมการตัดสิน ต่างๆก็เราก็เอามาใส่ได้นะครับตรงนี้ 6 รักและเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครูพึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือศิษย์เสมอมาอันนี้ก็เรามีกิจกรรมอะไรดีๆต่อเด็กแล้วก็มาใส่ได้ทั้งนั้นนะครับ 3.7 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียนนะครับ ก็คือข้าพเจ้าดำรงตนเป็นความ ด้วยความสุภาพน้อมน้อมสำรวจในกิริยามารยาทนะครับการแสดงออกด้วยวาจา แต่งกายสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็คือเราเอา ภาพกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนนี่มาใส่นะหัวข้อนี้ การไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและจิตใจของผู้เรียน ก็ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัดนะครับ จัดห้องให้สะอาดหรือว่าเสริมกำลังใจทางบวกให้แก่ผู้เรียนโดยให้รางวัลนะครับ แล้วก็กิจกรรมในห้องเรียนนะครับ เรามาใส่ได้หมดเลยพวกนี้ การทำงานกับผู้อื่นที่ ได้โดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆทางโรงเรียนที่มอบหมายให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษาด้วยความเต็มใจนะครับ แล้วก็เอาภาพกิจกรรมที่ถ่ายหมู่กับเพื่อนๆนะครับมาใส่ 10 นะครับ 3.10 การให้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำมา ให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางการพัฒนากับผู้เรียนโรงเรียนนะครับ ก็ เราก็เอาภาพ โครงการที่เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมหรือปัญญาท้องถิ่นนะครับ มาใส่ โครงการ ปลูกต้นไม้อย่างนี้ก็ได้นะครับ โครงการ เกี่ยวกับชุมชนนะครับ ตัวนี้ 11 การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับ เราก็เอาข้อความนี้ใส่แล้ว ส่วนตรงนี้ก็เราก็ไปใช้สิทธิผู้แทนราษฎรหรือ เราเคยเลือกตั้งอะไรนะครับ หรือ เด็กเลือกตั้งประธานโรงเรียนนี่เราก็ไปถ่ายรูปนะครับ ได้หมดนะครับพวกนี้ ไป ต่อไป 4 นะครับ ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงชีวิตปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ ก็คือ 4.1 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ข้าพเจ้าตระหนักถึง คุณค่าของการดำเนินชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เอาหลักปรัชญามาใส่นะครับ แล้วก็เอารูปหลักฐานที่เกี่ยวกับ เราออมทรัพย์ มีเงินออมทรัพย์ไหมมีเงินออมไหมหรือว่าเรา มีสวนมีอะไรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราปลูกเองกินเองนี้ก็ได้นะครับ มาใส่รูป 4.2 มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ไปรับประยุกต์ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ก็คือแผนการสอน เอกสารการสอน แล้วก็ข้อสอบวัดความรู้นะครับ เกี่ยว เอามาใส่นะครับ แผนการสอนเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง 4.3 มีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ในภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็คือ การจัดห้องเรียนนะครับ ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างประหยัดพอเพียง นี่ก็ถือว่าใช่นะครับ เพราะว่าเราใช้ของให้คุ้มค่าที่สุดในห้องเรียนนะครับ การจัดวัสดุฝึกนะครับ ใช้อย่างหมดนะครับ ไม่ได้ใช้เหลือนะ ใช้เหลือไม่ใช่ ใช้เหลือไม่ได้ครับ เราซื้อเท่าไหร่เราใช้เท่านั้นนะครับ 4.4 มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ในการดำรงชีวิตของตนเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเรา เนี่ยข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาพอเพียงนะครับ เราก็ อะไรบ้างในชีวิตเรานะครับ เอามาใส่ได้เลยปลูกผักสวนครัวนำอาหารกลางวันมารับประทานเองที่โรงเรียนอย่างนี้ แล้วแต่ของเรานะครับ ว่าเรามีอะไรบ้าง เป็นแบบอย่าง ในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปรับประยุกต์ในภารกิจต่างๆ หรือดำรงชีวิตของตน นะครับ แล้วก็ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนอย่าง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ใช้ชีวิตบนสายกลางยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาเป็นคำตอบตรงนี้แล้วก็ หลักฐานเราอาจจะเป็นแบบอย่างโดยการนำ ติดป้ายนะครับ ติดป้ายเป็น จัดห้องเรียนให้ตระหนักถึงความเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ศิษย์นะครับ ข้อ 5 จิตวิญญาณของความเป็นครู การเข้าสอนตรงเวลานะครับ แล้วก็เอารูปขณะเราสอนนะครับ มาใส่ อันนี้ก็ข้อความที่เราจะมาใส่ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเต็มเวลาเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติตนอย่างสม่ำเสมอ เราก็เอาไปใส่ได้พวกนี้ 5.2 นะครับ การตระหนักในความรู้ทักษะที่ถูกต้องรวมถึงสิ่งดีๆที่ให้กับผู้เรียนนะครับ แล้วก็ พัฒนาความรู้ ที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นนะครับ เราอบรมอะไรเรามาใส่นี่นะครับ มุ่งมั่นความเจริญก้าวหน้าโดยกำหนดเป้าหมายชีวิตนะครับ เราก็มาใส่ 5.3 การสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน แล้วก็คือเราสั่งสอนหลักฐานคือการสอนในห้องเรียนนะครับ เราเอารูปในห้องเรียนที่เราสอนนี่มาใส่คุณธรรมต่างๆเราก็เอาใส่นะครับ อบรมให้เด็กเป็นคนดีอย่างนี้ อบรมให้เด็กแต่งตัวเรียบร้อยนะครับ 5.4 นะครับ การรู้จักให้อภัยปราศจาก อคติช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้แก่นักเรียนเพื่อให้นักเรียนประสบความสำเร็จ นะครับ สอนเสริมกิจกรรมต่างๆนะครับ กิตติบัตรหน้าที่นักเรียนและรางวัลนะครับ มาใส่ได้เลย การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา 5.5 นะครับ นี่แบบประเมินที่ 5 นะครับประเมินที่ 5 นี้มีกี่หัวข้อ โอ้มี 7 หัวข้อนะครับ เนี่ยข้าพเจ้าเสียสละเวลาตนเองมีความมุ่งมั่นมานะและคอยช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับ ปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆนะครับให้คำแนะนำให้คำปรึกษานักเรียนประจำชั้นเรียนและผู้ปกครองผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็เอาไลน์คุยกันกับผู้ปกครองมาใส่ได้นะครับหรือว่าไลน์คุยกันกับเด็กเนี้ยใส่ได้ การจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ใฝ่รู้ค้นหานะครับ เพราะกิจกรรมการอ่านหรือกิจกรรมติดตามให้ผู้เรียนรักการอ่านหรือกิจกรรมต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับ นักเรียนนี่เอามาใส่ได้นะครับ การทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ใฝ่หาความรู้ใหม่ๆนะครับ ก็คือศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์พัฒนาตนเองและศึกษาเพิ่มเติมเข้าร่วมอบรมต่างๆสื่อการเรียนการสอนเรามาใส่นะครับตัวนี้แล้วก็ ค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ข้อ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครูนะครับ 6.1 มี เจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู นะครับ เราก็มาใส่ทั้งหมดนะครับ มีอะไรบ้าง ตัวนี้ นะครับ สามารถไปเขียนได้เลย นะครับเอารูปภาพมาประกอบเยอะแยะนะครับ เกี่ยวกับ การปฏิบัติตนของเรา 6.2 ก็ทุ่มเทนะครับ ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็แผนการสอนมาใส่นะครับ หรือแม้สื่อการสอนมาใส่ที่เกี่ยวกับ เทคโนโลยีต่างๆนะครับ การปฏิบัติตน ในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพนะครับ ข้าพเจ้าประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมและจิตใจนะครับ แล้วก็เอาข้อความมาใส่ได้ข้อนี้ การป้องกันมิให้ ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติตนประพฤติปฏิบัติในทางที่เกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ เราก็ข้าพเจ้าคอยให้ความปรึกษาแนะนำผู้ร่วมวิชาชีพให้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและยึดมั่นปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ก็คือเราก็บอกกล่าวเพื่อนนะครับเอารูปคุยกันกับเพื่อนมาใส่นะครับ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้นะครับ อันนี้เราก็ เอาภาพกิจกรรมที่เกี่ยวกับการอ่านการปลูกฝัง ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนะครับ มาใส่ก็คือการร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่มีเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ มาใส่ ต่อไปได้2นี่จะเป็น EP 2 นะครับ